สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจประกิจแทรกเตอร์รถไถมือสองศรีสะเกษกลับมาพบพ่อกับทั้งร้านประกิจรถไถกันอีกแล้วมื้อนี้เป็นคลิปประจำวันที่ 8 สิงหา 2567 ครับพี่น้อง ที่พาพี่น้องเบิ่งรถไถอยู่ 2 คัน 2 รุ่น 2 ค่าย 2 ยี่ห้อ มาเบิ่งข้อดีข้อเด่นข้อด้อยมันก็ไปเลยเป็นไง <coughs> คันแรก เป็นคูโบต้า EF 453 T LX คันนี้สีสันเดิมหมดคันนะพี่น้องเด้อสีสันเดิมหมดคัน โดยรวมเรา สภาพโดยรวมเราแห้งดีอยู่ครับแห้งดี แห้งดีบอลนี่เปลี่ยนให้ไหม บอลนี่เปลี่ยนให้ไหมหลังคายังเดิมอยู่ครับ ลูกค้าเพิ่นใส่ เหล็กค้ำมาผมว่ามันดีผมเลยบ่ถอดออกคันนี้ผมว่ามันโอเคอยู่ผมเลยบ่ถอดออก ยางหน้าเหลือพอได้ก่อด้วยพี่น้องเด้อเหลือพอได้ก่ออยู่ กากบาท เพิ่นเปลี่ยนมาให้มันเป็นแบบนี้แล้ว ทนดีกว่า ยางหลังเป็นของดันลอปดอกเหลือประมาณ 40% 40-50% แต่มีแตกมีแหงเนี่ยแต่บ่เป็นหยังใส่งานไปอีกได้สบายๆได้เวททวงล้อมาพร้อมกันนี่เวททวงล้อพร้อม ดันดินหนา ก็ดีงามอยู่ผานหลัง เป็นผาน6เด้อใบเหลือบ่หลายไปเลยครับใบบางๆเนี่ยใบบางเนี่ยแล้ว ด้านหลังสาซานดีอยู่ครับ อย่างดีอยู่ สปอร์ตได้หลังบอลใส่ให้เดี๋ยวสิเทระบบไฟอยู่คันนี้ราคาบ่แรงเอามาเปรียบเทียบกันนี่เพราะว่ามันราคาบ่แรงพี่น้อง ก่อนอื่น ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่กดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ กดไลค์ให้อีกนะกดแชร์อีกนะผู้ใดอยาก <coughs> เบิ่งคลิปไว้ๆก่อนหมู่อย่าลืมกดกระดิ่งนำ กดกระดิ่ง เพื่อสิแจ้งเตือนไว้ สองคันนี่ราคา200,000 กว่าบาทนำกันเอาไม่เบิ่งแต่ว่าคันนี้เป็นยันม่า453นี่เป็นระบบเกียร์เก้า เดินหน้าเก้าถอยหลังเดินหน้า9เกียร์ถอยหลัง9เกียร์เป็นเกียร์สะเทินใต้พวงมาลัย ระบบเกียร์ด้วยกันกับ49เป็นต้นสุดท้ายก็มาเป็น49คันนี้ แต่ 45 DI คันนี้ เป็นระบบเกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยหลัง4เกียร์ ตัวนี้ถอยหลังสีซ่า ถอยหลังสีซ่า เป็นรุ่นเก่านะพี่น้องนะแต่มันเป็นเครื่องไดเรกแล้วเป็นเครื่องไดเรกในการทั้งคู่สองคันนี่เครื่อง direct injection ด้วยกันทั้งคู่ direct ญี่ปุ่น ผมถือว่าโอเคนะเครื่อง direct ญี่ปุ่นนี่แข็ง direct ญี่ปุ่นนี่ดี คันนี้เป็น LC 508 DI สภาพสีสันเดิมๆหมดคันพี่น้องเด้อ คันนี้บอกเลยว่า เดิมดีสำหรับคนที่ตามหา บ่แม่นคันเก่าเลยคันเก่ามันเป็นรู้สึกว่าเป็น special แบบที่เราขายไปสอง
ใช่
คันนี้ก็งามคันนี้ก็งามกันพี่น้อง เบิ้งเล็กจีล่ะ เหล็กเดิมๆแต่มือออกไอ้ บอลเคยเฮ็ดสี ใบตันดินปากใบตันดินยังเหลือหลายอยู่ ยังเหลือหลายอยู่ครับคันนี้ ยางหลัง เหลือ 80% ตั้งแต่มือออก ก็สิ เชื่อว่าได้ว่าเป็นรถเดิมๆเพราะว่าหยัง เป็นยางหังเอ ปี 2010 ปีนี้มันเป็นปี 2024 เนาะรถ 14 ปี รถคันนี้ถ้าเป็นปีไทยก็คือปี 25 2553 2553 ปีนี้ 67 จะเป็น13 14 ปีคือกัน ยางแต่มือออกดอกยังเหลือหลายอยู่แต่ว่ามันร่อนเนี่ยพอเป็นยางหางเอมันสิร่อน แต่ว่าถามว่าใส่ได้ดอใส่ได้ดน เครื่องเดิมยางหนาเหลือ 80% ตอนนี้หนากับงามครับผานหลัง ผานหลังนี่เป็นผานของ CCT เด้อพี่น้องเด้อ ผานหลังเป็นผานของ CCT ใบเดือนหนาเลยครับนี่กำลังเปลี่ยนน้ำใหม่ข้างบนนี่ ไถมวนรุ่นผานรุ่นนี้ผานไถมวนไถดี ซีนล้อหลังบอลเคยเปลี่ยนตั้งแต่มือออกพี่น้องเอ้ยรถจะได้ค่อย ใส่งานจนได้ค่อยถนอมดีแล้วเนี่ย ฝาหายบอลเคยเปิด ซีนล้อหลังสองข้างบอลเคยเปลี่ยนท่อนขาดบอลเคยตัดรถคันนี้ ผู้ใดมาของเดิม อย่าพลาดคันนี้ บ่สมควรพลาดเลยเครื่องเดิมเดี๋ยวผมสิลองให้เบิ่งลองลุยกี่ต้องไปเบิ่ง ลองแล่นเร็วๆกันว่าเกียร์หอนบ่พอ45มันมาเกียร์หอน ยางดีขนาด โอ้ยยางดีขนาดพี่น้องเลย ช่วยได้ไปบ่ผิดหวังกันนี่เด็กญี่ปุ่น เครื่องเดิมๆแห้งๆเลย มีไหลเลยพี่น้องเด้อ ปืนหนานี่นิดนึง ลูกหมากแน่นดีครับ ทางนี้นิดนึงคือกัน ลูกหมากแน่น ใส่ยาวคันนี้ใส่ยาว ให้มักเดิมๆเอาคันนี้ไปใส่เลยครับผมบอกเลยว่า ใส่ยาว เครื่องนึงเดิมๆเลยนี่สีสัน โอเคเลย คันนี้ เปิดราคาไว้ที่ 265,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อ 265,000 บาทเพราะว่าสภาพนี้มันหายากก็ดีก็สู่ราคามาคือกันเดิมเดิมแท้ 265,000 บาทราคานี่ส่งฟรี300 กิโลเมตรคือเก่า พวกคันที่ว่าราคา170,000 180,000ที่ว่าซื้อหากันน่ะนี่อย่างเช่นคันนี้นี่ คันนี้ขายไปอยู่ที่
190,000
190,000 คันนี้ขายแล้วนะครับเด้อพร้อมส่งมืออื่น คันนี้190,000ขายไปแล้ว แต่คันนี้นี่ค่อนข้างว่าสิราคา อาจสิสูงนิดนึงแต่ว่าคนได้ไปนี่ผมบอกเลยว่าบ่ผิดหวังใส่ยาวๆ ใส่ยาวๆ <coughs> คันนี้ เป็นยันมา453 TLX หน้าลายก็คือก่อนสิมันไปซื้อเก่าแรงใส่มาพร้อมกันดินหนากับพานหลัง
แนะนำแล้ว
แนะนำไปแล้วเดี๋ยวลองขับเลยว่าสัน ลงหน่อยดิ ลองมึงทุกเกียร์แล้วโอเคอยู่ บ่ว่าสิเป็นเกียร์1 2 3 4 5 6 7ใส่หมด เครื่องเดิมๆเลยครับเด้อเครื่องนี้ มีไอวะ มีไอ ไป เติมน้ำก่อน น้ำก็ดีครับผมมีก่อน แจ็คหมดรอบแจ็ค ดูก่อน คันนี้เล่มทะเบียนก็มีพร้อมเด้อครับพี่น้องเด้อ โยกทั้งตั้ง แน่นบ่
แน่นอยู่ครับ
แน่นดีทั้งนี้นะทั้งนี้ แน่นบ่
แน่นอยู่ครับ
เวลาโยกโยกให้มันเป็น แน่นดี คันนี้225,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อเล่มทะเบียนก็มียันมา35 ยันมา 453 T LX คือว่ามันสิเป็นต้น
สี่ห้า
สี่หาหนาลาย สภาพเครื่องเกียร์โอเคพร้อมใส่งานเลยครับมีเดี๋ยวทะเบียนพร้อม คูโบต้า265,000 บาท สองคันนี่พี่น้องมักคูโบต้าก็เอาคูโบต้ามักยันมาก็เอายันมา แต่ว่ายันมามันสิมีอีกคันหนึ่ง ราคาบ่แรง45แรงกัน แต่มันบ่ค่อยงาม เครื่องมีไอ ราคาอยู่130,000 135,000 บาท เดี๋ยวจะมารีวิวเบิ่งมือหลัง มักสี่สูบใหญ่ๆราคาบ่แรง มีเล่มทะเบียนบ่มีต่างหาก ราคาอยู่130,000 135,000 บาทนี่แหละ อ่ะมือนี้ก็ฝากไว้ทั้งสองคันมือนี้สองคัน เมื่อยแล้ว ขอบคุณหลายพี่น้องที่ติดตามรับชมรับฟังขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้ เบอร์โทรศัพท์ 0819778684 0651200745 ไปบ่ฮอดจบถึงโทรหาได้คือเก่าครับผม ร้านนอกร้านไหนเบิ่งรถได้ทั้งหมดทุกคัน จะเข้ามาเก็บมาเรื่อยๆเฮ็ดที เข้ามาเรื่อยๆครับรถ หารุ่นใดโทรหาสอบถามได้ รับเทิร์นคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ เบอร์โทรศัพท์ผม เป็นเบอร์ไลน์ทั้งสองเบอร์ สามารถแอดไลน์ส่งรูปรถที่อยากสิเทิร์นมาได้ มื้อนี้ก็บ่ว่าหลายห่างขอบคุณหลายพี่น้องที่ติดตามรับชมรับฟังครับขอบคุณครับสวัสดีครับ